การทำสำเนารายวิชาในระบบ UP e-Learning หรือการ Import รายวิชาในระบบ UP e-Learning นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้ล็อกอินเข้า UP e-Learning จากนั้นไปที่ My Course เลือกรายวิชาค่ะ เลือกเมนู More จากนั้นเลือก Course Reuse ค่ะ เมื่อมาอยู่ในหน้า Find a Course to Import Data From นะคะ ให้เลื่อนลงมาค่ะ ให้ใส่รหัสรายวิชาของเราค่ะ จากนั้นคลิกที่ Search ค่ะ ให้คลิกเลือกรายวิชาของเรานะคะ จากนั้นกด Continue ค่ะ ให้ตั้งค่าเริ่มต้นข้อมูลที่เราต้องการ Import นะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ เลือกหัวข้อเนื้อหารายวิชาที่ต้องการ Import ค่ะ เมื่อได้หัวข้อรายวิชาที่ต้องการ Import แล้วนะคะ ให้กด Next ค่ะ ยืนยันและทบทวนค่ะ จากนั้นกด Perform Import ค่ะ คลิกที่ Continue เพื่อดำเนินการต่อค่ะ ข้อมูลที่เราได้ทำการ Import นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะสำหรับการทำสำเนารายวิชาในระบบ UP e-Learning หรือ Import รายวิชาในระบบ UP e-Learning นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ